อ๋อ นี่มีค่าสติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะ คันนี้เลย ทะเบียนเท่ด้วย20 20แจ๋ว วันนั้นเขาบอกว่า8ตอนแรกเขาบอก800,000 กว่า แล้วเขาบอกไปทำมูลนิธิรถให้ เรามันวัยรุ่นใจร้อน ได้ปั๊บจัดเลย ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปกัน ไป ซื้อรถของมูลนิธิ ตอนนี้ศพไม่ไหวแล้ว ทีละคันสองคันไม่ไหว เดี๋ยวซื้อใหญ่เลยแล้วขนทีเดียว นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำ คือตอนนี้จะเอาเบื้องต้นเนี่ยจะซื้อมาขนร่างผู้เสียชีวิตก่อนนะครับ แล้วหลังจากภารกิจนี้อาจจะ ดัดแปลงรถนี้ไปเป็นรถโมบายก็คือรถที่ใช้ในการสื่อสารเป็น base center นะครับ ก็ คิดโปรเจกต์ไว้ก็เป็นรถใหม่เดิมเรามีแต่รถมันเก่าๆหน่อย ก็ตามภาพมันขับไปแล้วก็ดังแกะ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 อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดไปคิดมาแล้วก็ ซื้อคันนี้ดีกว่า เป็นอีซูซุ อะไรนะอะไรสี่ล้อใหญ่อ่ะสี่ล้อจัมโบ้อ่ะ แล้วก็ข้างหลังเป็นรถเดิมเขาเป็น truck food นะครับ ก็เขาตีไว้800,000 กว่านะครับ แต่ว่าคุยไปคุยมาแล้วตอนนี้เขาจะลดให้ละเขาบอกว่าเราเอามาทำมูลนิธิเดี๋ยวเขาจะลดให้ ก็เดี๋ยวไปดูว่าเราจะซื้อกันที่ร้านไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปด้วยกันไป เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับ จะไปดู รถนะครับ จะ ที่เมื่อกี้บอกไปว่าจะมาทำเป็นรถที่ใช้ ขนส่งร่างผู้เสียชีวิตก่อนในตอนนี้มันจะเป็นรถ4ล้อใหญ่4ล้อขนาดใหญ่ ผมว่าขนได้รอบหนึ่งก็ประมาณสัก10ร่างนะครับ ก็จะใช้เป็นคันเดียวในการที่จะไปเวลาไปขนทีเดียวเลย ไม่งั้นเราจะต้อง ส่งไป3คัน4คันนะครับ ตอนนี้เนี่ย เราก็อ่านว่าถ้าเกิดเสร็จภารกิจแล้วเนี่ยนะครับ เสร็จภารกิจแล้วเนี่ย เราจะนำรถคันนี้ไปทำอะไรต่อนะครับ เสร็จภารกิจแล้วเราจะนำรถคันนี้เป็นรถที่ใช้ช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยก็คือเอาไปเป็น base center นะครับ ก็เป็นรถ mobile เป็น base center คือสามารถ ประสานงานถ่ายเอกสารนู่นนี่นั่นอยู่ในรถเหมือน base เคลื่อนที่เหมือน center ที่มันสามารถเคลื่อนที่ในภัยพิบัติต่างๆ ได้ขึ้นเสาวิทยุนู่นนี่นั่นจะได้ไป เวลาไปตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราจะได้มีการสื่อสารที่คล่องตัวนะครับ เราก็ทำเป็น base มีพนักงานวิทยุไปนั่ง แล้วก็ประสานงานมีถ่ายเอกสารในรถทุกอย่างจะครบวงจรเลยเราก็คิดว่าโปรเจกต์นี้เราจะได้ทำกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหน มันเดิมเนี่ยมันเป็นรถของ มันเป็นรถที่ กิโลน้อยนะครับกิโลน้อยตอนแรกมันมีคันแบบ แสนกว่าโล200,000 โลอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่เอาฮะ200,000 กว่าโลก็ราคาถูกก็ 500,000 600,000อะไรเงี้ยเรามองว่าโอ้โหมันวิ่งมาเยอะเรามันเป็นรถขนส่งเราก็เลยมองว่า เฮ้ย อนาคตถ้าเกิดเรามาใช้เนี่ยมันเป็นรถมือสองก็จริงนะแต่ว่ามันก็ควรจะหาสภาพดีๆแล้วก็ รถที่มันสภาพดีๆที่มันจะใช้ได้ระยะยาวๆ ก็เลยเล็งไปที่คันนี้อาจจะแพงหน่อยนะจะแพงกว่าคันอื่นเลยนะแล้วมันเป็นรถที่ เดิมมันเป็น truck food มันเป็น truck food ก็คือเป็นรถที่เขาขายอาหาร รถส่วนมากวิ่งไปแล้วจอดมันก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เยอะนะครับแล้วภายในมันก็โอเคสภาพดีเดี๋ยวเราไปดูรถกันว่าสภาพมันจะดีเหมือนที่ผมได้กล่าวไว้หรือเปล่านะครับ นี่อันนี้ดี นี่อันนี้คันนี้
ขยับข้างหน้ากว้างให้ดีกว่าพี่ถ่ายรูปได้เลย
ได้คันนี้สีเสร็จแล้วเลย โอเค เยี่ยมออง อ๋อนี่มีคาสติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะ คันนี้เลยทะเบียนเท่ด้วย20 20แจ๋ว เป็นไงแจ๋วป่ะฮะ
ไม่เอากลับเลยใช่ไหม
เฮ้ยเอากลับเลยดิ เราตอนแรกเรานัดเขาพรุ่งนี้แต่เรามาแบบเฮ้ยพร้อมหรือยังไม่ใช่ปุ๊บปั๊บแล้วมาเอาแล้วไม่เตรียมพร้อมแสดงว่าเต็นท์นี่เขามีคุณภาพ เขาเตรียมมาให้เรียบร้อยเขาโทรไปบอกตั้งแต่วันซืน พี่จะรับรถวันไหนครับ ผมบอกว่าพร้อมแล้วที่ยังพร้อมแล้วมาเอาเลย ช่วงล่างแน่นไหม แรงของรถสักอันนี้สัญญา วันนั้นเขาบอกว่า8ตอนแรกเขาบอก800,000 กว่าแล้วเขาบอกไปทำมูลนิธิรถให้ ก็เหลือ 730,000แล้วก็ล้ออีก 25,000ใช่ป่ะล้ออีกเท่าไหร่ครับเดี๋ยวล้อคิดล้ออะไรไม่รู้เขาบอกว่าไม่เกิน 25,000แต่ไม่รู้เขาจะคิดเราเท่าไหร่เขาอาจจะคิดเรา 15,000ก็ได้ใครจะไปรู้ มีคน sub อยู่ Facebook นี่มีคน sub อยู่ล้านกว่านะ ใน YouTube อีก 400,000 กว่าถ้าลดเพิ่มให้อีกเดี๋ยว present ให้พิเศษ เรามันวัยรุ่นใจร้อน ได้ปั๊บจัดเลย เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ผมบอกให้เลยว่าเป็นประโยชน์เพราะว่า สุดท้ายเนี่ยรถคันนี้หนึ่ง ตอนนี้ภารกิจเราคือเอาไปขนย้ายผู้เสียชีวิต ในเวลาจำนวนเยอะๆนะครับ ภารกิจที่สองถ้าหลังจากที่เรา เสร็จสิ้นแล้วภารกิจของ เรื่องของโควิดที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย เราจะเอารถคันนี้ไปทำ base mobile center เป็น mobile base center เพื่อจะประสานงานในภัยพิบัติต่างๆนะครับ พี่ไปโอนตังตรงไหนกันมา นี่ โอนแล้วนะ พ่อแม่พี่น้อง โอนแล้วโอนแล้ว นี่ร้านนี้ต้องบอกเลยว่าบริการดีมากเอกสารพร้อมนี่จริงๆเขานัดผมพรุ่งนี้นะแต่วันนี้ผมมาเซอร์ไพรส์ผมจะมาดูว่ารายละเอียดรถเนี่ยเขาเก็บไว้คือเก็บแบบเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บแล้วบางที่นะโอ้โหนัดปั๊บนะ พอเราไปก่อนนะยังไม่เสร็จนะทีนี้เขาเสร็จเตรียมรอไว้แล้วนะครับ บริการดีมากเลยที่เนี่ย แต่น้ำไม่มีกูกินเลยสักขวดนึงโอเคมาแล้วมาแล้วพูดปุ๊บมาปั๊บเลย โอเค ได้ก็ขอบคุณมากร้านอะไรวะเนี่ย เติมออโต้คาร์ จะซื้อขายรถบรรทุกนี่นึกถึงเลย ผมไม่ได้รู้จักเขาส่วนตัวนะแต่เขาบอกเขาเป็น FC ผมนะครับแล้วก็ ผมเข้ามาเนี่ยผมเห็นมีแต่รถบรรทุกเขาไม่ได้ขายรถอย่างอื่นเลยเหมือนเล่นพระสายตรงอ่ะ เหมือนสายตรงอ่ะนะครับก็แนะนำด้วยนะครับก็ ขอบคุณมากนะที่ลดให้นะครับ ลดเยอะไม่เยอะผมไม่รู้แต่ก็ลดให้อ่ะถือว่ามีน้ำใจกับผมแล้วกันนะก็ฝากด้วยถ้าก็จะซื้อรถบรรทุกแนวเนี้ยก็มาดูที่นี่อยู่ตรงเส้นอะไรวะเนี่ยเส้นกาญจนาก่อนถึงสนามปืนบางบัวทอง โอเคนะขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไปดูว่าเอาไปใช้ภารกิจอะไร เรียบร้อยนะครับก็ ซื้อรถเหมือนโดนป้ายยาเหมือนกันนะแต่ว่าซื้อเป็นประโยชน์นะคือเราอันนี้เราซื้อให้มันเป็นประโยชน์เพราะว่า เราต้องใช้กับภารกิจในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าร่วมกันร่วมบุญกันนะทุกๆคนก็ได้ร่วมบริจาคมาแล้วก็อันนี้ผมสำรองเงินไปก่อนนะก็ตามภาพที่เห็นว่ารถมันใหม่จริงๆนะก็เหมือนออกป้ายแดงเลยแหละนะครับก็เหมือนป้ายแดงเลยล่ะ เนาะเดี๋ยวก็ไปดูเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ารถคันนี้ไปใช้ภารกิจอะไรบ้างนะครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่มูลที่เดี๋ยวไปติดติ๊กเกอร์ให้เรียบร้อยแล้วก็ออกวอ4เลย ไป
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร 02 195 9999